เปิด 10 อาชีพเงินเดือนเยอะสุดในไทย ตาลุกวาว อันดับ 1 ฟันรายได้ 300,000 1 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ เพื่อยกย่องให้ความสำคัญของแรงงาน และหากพูดถึงแรงงานในปัจจุบัน ประกอบด้วยหลากหลายอาชีพ และให้เงินเดือนปันผลตอบแทนแตกต่างกันออกไป โดย 10 อาชีพที่เงินเดือนเยอะสุดในปัจจุบันในไทย ซึ่งจะช่วยเป็นแนวทางให้บรรดาผู้ปกครองที่กำลังมองหาอาชีพที่น่าสนใจ เงินเดือนดีๆ ให้กับลูกหลานในอนาคต เพื่อนำไปเป็นข้อมูลตัดสินใจ วางแผนเลือกสายการเรียนให้สอดคล้องกับอาชีพ ได้แก่ 1. อาชีพนักบิน อาชีพนักบิน ที่ทำงานไปพร้อมกับการท่องเที่ยวในต่างประเทศ ซึ่งเป็นอาชีพที่เงินเดือนสูง และน่าจับตามองในปีนี้ โดยนักบินมีฐานเงินเดือนเริ่มต้นประมาณ 2-3 แสนบาทต่อเดือน 2. นักกฎหมาย สายงานด้านกฎหมายสามารถมีอาชีพได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย นิติกร และตำแหน่งอื่น ๆ ที่ถือได้ว่าเป็นสายงานที่มีฐานเงินเดือนสูง โดยเฉลี่ยแล้ว ทนายความอิสระจะมีรายได้เริ่มต้นประมาณ 40,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน 3. การเงินและบัญชี สายงานด้านการเงินและบัญชี จะมีอัตราเงินเดือนสูงระดับต้นๆ ซึ่งทางเลือกในสายงานนี้ สามารถทำงานธนาคาร สถาบันการเงิน หน่วยงานราชการ องค์กรเอกชนต่างๆ โดยมีอัตราเงินเดือนเริ่มต้นที่ 30,000 บาทต่อเดือน 4. งานวิศวกรรม อาชีพในฝันของหนุ่มๆทั้งหลาย และเป็นคณะยอดนิยมที่หลายคนเลือกเรียน และวิศวกรรมก็เป็นคณะที่มีสาขาให้เลือกเรียนมากมาย ทั้งวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมอุตสาหกรรม และสาขาอื่นๆอีกมากมาย ที่เรียกได้ว่ามีมากกว่า 10 สาขาให้เลือกเรียน และที่สำคัญมีสายงานรองรับจำนวนมาก การันตีในเรื่องของเรียนจบมาได้งานทำทันที ซึ่งเงินเดือนเริ่มต้นของเด็กจบใหม่ในสายวิศวกร เริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาท 5. งานไอที ในยุคที่ดิจิทัลมาแรง เป็นอาชีพที่เงินเดือนสูงในอนาคตอย่างแน่นอน เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่มีความสนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์ หรืองานไอที เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยี โดยเด็กจบใหม่สายไอที มีอัตราเงินเดือนเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน และเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง ไม่ตกงานแน่นอน 6. แพทย์หรือหมอรักษาคนไข้ เป็นหนึ่งในอาชีพที่ทำรายได้สูงสุดในประเทศไทย ด้วยความรับผิดชอบ ที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของคน จึงทำให้มีอัตราเงินเดือนสูง โดยแพทย์เฉพาะทางเงินเดือนเริ่มต้นที่ 25,000 บาท และยิ่งแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลเอกชน ก็จะได้รับเงินเดือนที่สูงกว่าโรงพยาบาลของรัฐ 7. ทันตแพทย์ เป็นสายอาชีพเฉพาะทาง ซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่ง ที่สามารถทำเงินได้สูง โดยได้รับเงินเดือนหรือค่าตอบแทนเริ่มต้นประมาณ 20,000 บาทต่อเดือน 8. ข้าราชการครู อาชีพครูเป็นอาชีพที่ได้เงินเดือนสูงในระดับต้นๆ เมื่อเทียบกับสายงานราชการทั่วไป ที่เริ่มต้นในสายอาชีพครู เริ่มมาจากครูผู้ช่วยที่เป็นนักศึกษาจบใหม่จากปริญญาตรีที่เพิ่งสอบบรรจุได้ ก็จะได้รับเงินเดือนเริ่มต้นที่ประมาณ 15,050 บาท นอกจากนี้ สายอาชีพครูยังมีเงินเดือนประจำตำแหน่ง ที่จะเพิ่มเงินเดือนให้มากขึ้นได้อีกด้วย 9. สายงานโลจิสติก อาชีพเกี่ยวกับการขนส่งที่ต้องการควบคุมดูแลบริหารจัดการในการขนส่งสินค้า ต้องบริหารจัดการการขนส่งทั้งในรูปแบบทางบก ทางอากาศ หรือทางเรือ โดยนักศึกษาจบใหม่ ที่ไม่มีประสบการณ์เลย จะได้รับฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ประมาณ 15,000 บาท และหากมีประสบการณ์ในสายงานโลจิสติก ก็จะได้รับการเพิ่มเงินเดือนที่มากขึ้น 10. ขายของออนไลน์ อาชีพอิสระ เป็นรายได้เสริม ที่เหมาะสำหรับคนที่มีงานประจำ พอช่องทางออนไลน์ สามารถนำสินค้าและผลิตภัณฑ์มาขายผ่านระบบออนไลน์ ที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย และสามารถบริหารกิจการตัวเอง ด้วยเงินเดือนที่ได้ในแต่ละเดือน จะขึ้นอยู่กับความสามารถและความขยันของคนคนนั้น